สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องคำกริยานะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยคุณครูจริยาไร้บางอย่างค่ะ เราจะมาดูคำกริยานะคะ ความหมายของคำกริยาคือคำที่แสดงอาการของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ ทั้งกริยาไม่ต้องการกรรม และกริยาที่ต้องการกรรมค่ะ ค่ะลำดับต่อไปจะมาดูนะคะว่าตัวอย่างคำกริยามีอะไรบ้างนะคะ มีคำว่า กิน วิ่ง หัวเราะ นอน ถือ ค่ะ ต่อไปเรามาดูประโยคนะคะของคำกริยา เช่น อ้นกินหมูกระทะ คำกริยา ในประโยคนี้ก็คือคำว่ากินค่ะ ค่ะ รูปต่อไปค่ะ เป็นรูปผู้หญิงวิ่งนะคะ ประโยคมีอยู่ว่า แนนวิ่งเล่นในสวนสาธารณะ คำกริยาในประโยคนี้คือคำว่าวิ่งค่ะ ค่ะ ส่วนรูปนี้นะคะ ประโยคนี้คือ เด็กหัวเราะเสียงดัง กริยาของคำในประโยคนี้คือคำว่า หัวเราะค่ะ ค่ะ ส่วนประโยคนี้นะคะ เป็นรูปเด็กนอนนะ คือน้องนอน คำกริยาของคำในรูปนี้ก็คือคำว่านอนนั่นเองค่ะ แม่ถือร่ม ประโยคนี้มีคำว่าถือเป็นคำกริยาค่ะ ต่อมาเรามารู้จักกับคำและประโยคของคำกริยาเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะคะ เช่น กระต่ายกระโดดอย่างร่าเริง คำกริยาของประโยคนี้คือคำว่ากระโดดนั่น นักเรียนอ่านหนังสือ ประโยคนี้คำกริยาคือคำว่า อ่านค่ะ พ่อเป่าขลุ่ยอยู่หน้าบ้าน ประโยคของคำกริยานี้คือคำว่า เป่าค่ะ คุณครูตรวจการบ้าน ประโยคนี้คำกริยาคือคำว่า ตรวจค่ะ อ้นช่วยแม่ถูบ้าน ประโยคนี้คำกริยาคือคำว่า ถูค่ะ ค่ะ เราก็มาถึงบทสรุปแล้วนะคะ บทสรุปของคำกริยาคือคำที่แสดงอาการของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ และปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะว่า การทำแบบฝึกหัด แต่ละครั้งที่สำคัญคือต้องมีการทบทวนบทเรียน โดยที่เราจะต้องทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือหน้าพว หน้า 119 ถึง 120 ข้อ 1 ถึงข้อ 10 ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วส่งลงใน Google Classroom เพื่อให้ครูได้ทำการตรวจนะคะ และจะกำหนดส่งเมื่อไหร่นั้น เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ